การเผชิญหน้าชี้ชะตา
พวกเจ้าพร้อมกันหรือยัง เอาละลุยกันเลย ทุกคนเวลาสนุกกันแล้ว มาเริ่มงานเลี้ยงกันเลยดีกว่า ลุยกันเลย อันดับหนึ่งแห่งโอชูดาเตะมาซามุเน่ทุกคนลุยเลย
ใครอ่ะทำไมไม่กดติ้งนอง
ประตูปราสาทแค่นี้ต้านหอกไร้ผู้ท้าทายของข้าไม่ได้หรอกไม่เชื่อก็ลองดูสิ คานาดะยูกิมุระมาแล้ว ผมจะกล้าหาญพอมาสู้กับข้าได้เลย นี่ เขาบอกแล้วว่าจงระวังเอาไว้ข้านี่แหละจะนำธงของพวกเจ้าเข้าไปในเมืองเอง ป่าสายลมเขาอัคคี จงดูพลัง ของตระกูลทาเคดะ ยา เลิงระบำศึกเติมฮีโร่ เจบิ๊กฟิล์มภูมิใจเสนอ สงครามดาบซามูไรเดือด เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
Inside out ぶった切れボンの立つ trigger しょうもないプライドなんてゴミの日に捨てて一切関西から侍 get crazy 内面の期間がうなりを上げるんだ Life it goes on 語れた世界だって嘆いてるその前に完成よいざなえ道なる方へ湧き上がる熱とくすぶる魂が胸締め付ける。燃える火のようにOut of my place, I'm the leader, I'm reaching for the sky. 鋼の希望でうめきと声を上げ I'm gonna live all my life unsaid.
ในยุคโบราณ ยุคแห่งความยุ่งเหยิงและการไต่เต้า เจ้าซามูไรทั่วพื้นแผ่นดินต่างบาดหมางกัน หางแห่งอำนาจยังคงไม่หยุดนิ่งและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โอมิ
ในนามแห่งความเป็นธรรมเป็นหน้าที่ข้าที่จะกำจัดคนชั่ว นี่อิชิ จงดูความหาญกล้าของข้าซะ
เจ้าค่ะ ท่านนากามาสะ
อากิ
คนที่บังอาจบุกรุกดินแดนของข้า จะถูกสังหารอย่างไร้ความปราณีด้วยพลังแห่งดวงอาทิตย์
ชิโกกุ
อสูรแห่งโอนิกาชิมะก็คือข้านี่แหละ มาหาข้าได้ทุกเมื่อ ถ้าเจ้าอยากโดนกิน
ใช่แล้วหัวหน้าใช่แล้ว มิกาวะ
อาจจะนิยามยุคนี้เอง อาดาคาสุ นักรบแห่งมิกาวะพร้อมห้ำหั่นศัตรูแล้ว
โอวาริ เดี๋ยว
ข้าบอกแล้วให้เจ้าสวดมนต์เพื่อส่งวิญญาณของตัวเองซะ ข้ามาเก็บชีวิตไม่ใช่เก็บกระดูก
จงบูชาข้าซะ เพราะพวกเจ้ากล้าท้าทายต่อราชาแห่งบ้านร้อยปีศาจเจ้าจึงต้องชดใช้ด้วยความตายและทุกอย่าง ไม่มีใครมาก่อนหน้าข้าและไม่มีใครมาทีหลังข้า เพราะข้าคือราชาปีศาจแห่งสวรรค์ชั้นหกโอดะโนบุนากะ รายงานที่ซาสุเกะ
เป็นอย่างที่ท่านคาดคะเนไว้
อืม ยูกิมุระ
ครับ
นำคนแยกตัวไปและเข้าโจมตีจากด้านข้าง
อะไรนะแต่นายท่านขอรับถึงแม้ศัตรูจะอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าบนเขาแต่วิถีแห่งทาเคดะคือเราต้องโจมตีศัตรูจากทางด้านหน้าเท่านั้นนะครับ
เจ้าโง่เอ้ยสงครามไม่ใช่แค่การใช้วิธีอันสมเกียรติเท่านั้น เจ้าต้องปรับตัวและต้องเอาชีวิตเข้าแลกด้วยยูกิมุระ
แต่ เจ้านายครับท่านกับท่านเคนชินเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกันนะครับถ้าเราเปิดการโจมตีแบบไม่ให้รู้ตัวในยามดึกแบบนี้มันอาจจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของท่านได้นะครับฉันเชื่อข้าเถอะนะ เออ
ก็เพราะมันเป็นศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อ นี่เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจะมีหน้าที่ต้องตัดกำลังทหารของอูเอซุกิ เพื่อขับไล่เคนชินออกไป
แต่ นายท่านครับ
เราจะเรียกมันว่าแผนนกหัวขวานทำไม่ได้ผลประวัติศาสตร์จะดูถูกว่าเป็นแผนการโง่เง่า แต่ถ้าเจ้ากับข้าร่วมมือกันไม่พลาดแน่
นายท่านขอรับข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านจะมีความคิดเช่นนี้ได้ ข้ายอมรับว่าข้าผิดพลาดเองครับข้าจะยอมเสี่ยงชีวิตข้าเพื่อภารกิจนี้ให้เองมันต้องลุล่วงลงได้ครับนายท่าน
ดีต้องพึ่งใจแล้วยูกิมุระ
นายท่านครับ
ยูกิมุระ
ขอรับนายท่าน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 
ยูกิมุระ
โอ้ยฟังแล้วปวด ท่านแน่ใจหรือว่าตัดสินใจได้ถูกต้อง ที่เราไม่ได้บอกให้ซานาดะรู้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงของภารกิจนี้
การที่เราไม่บอกความจริงกับเขา เขาถึงได้เหมาะกับงานนี้ ถ้าไม่สำเร็จมันก็เท่านั้น
กลับมาแล้วเหรอกาสุกะ
อ๋อเออเจ้าค่ะ เช่นที่ท่านเคนชินคิดไว้มังกรตาเดียวแห่งโอโชกำลังมุ่งหน้าไปยังค่ายอุเอซุกิแล้ว เขาหวังจะโอบล้อมเรา
ช่างน่าสนใจนะ ข้าเคยได้ยินได้ฟังถึงตอนที่เขาบุกขึ้นไปพิชิตทางเหนือ ข้านึกไว้แล้วเชียวว่าอาจจะเป็นเช่นนี้
นายท่าน
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เออ นายท่าน ทาเคดะแตกทัพมาในเส้นทางที่ต้องอ้อมไกล เพื่อเข้ามายังที่ตั้งของเราที่เขาไซโจ เป็นไปได้ว่าพวกนั้นอาจจะโจมตีเราไม่ให้รู้ตัวในยามมืด
พยัคฆ์แห่งไค ช่างอาจหาญนัก
ท่านเคนชิน
ข้ามีอิสระ ที่จะสู้ตามใจข้า ดีมาก คมดาบแสนสวยของข้า ทหารทุกคนเตรียมทำศึกได้ ด้วยจิตใจที่หาญกล้าจงตามข้ามา ศัตรูของเราคือพยัคฆ์แห่งไค ข้าจะทำตามบัญชาแห่งสวรรค์ เราจะทำให้สำเร็จลงให้ได้
ใช่
ต้องสำเร็จ
ไป ท่านมาซามุเน่
มีอะไรเหรอโคจูโร่
เราควรหยุดทัพและส่งคนไปตระเวนดูเขาไซโจก่อนดีกว่า
อะไรนะ
ถ้าเกิดความรู้สึกถึงลางร้ายเหมือนพวกนั้นรอเราอยู่
ฮ่าแบบนั้นก็สนุกสิ แสดงว่าพวกมันพร้อมสู้แล้ว
ถ้างั้นมันก็ไม่ใช่การโจมตีแบบไม่ให้รู้ตัว
ไม่ต้องเป็นห่วง ลุยเลยโคจูโร่
ฮะ
ดูสิ ดูเหมือนพวกมันถูกทิ้งไม่ให้สู้กับตาเฒ่าทาเคดะ
หรืออาจเป็นกับดักก็ได้ ย่า ย่าย่า
นั่นไม่ใช่กองทัพอุเอซุกินี่นะ ทุกหน่วยหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนเฮ้ยย่า ตรารูปวงเดือนกับตาข้างเดียว นี่เจ้าเจ้าคือมังกรแห่งโอชูอย่างนั้นเหรอ
ตาเดียวเหรอตาเดียว
ข้าคือซานาดะเกนจิโร่ยูกิมุระ ส่วนท่านน่ะคงจะเป็นท่านดาเตะมาซามุเนะแห่งโอชูแล้วสิ ท่านมาทำอะไรไม่ทราบเนี่ย
ใช่แล้ว ฟังนะไอ้ชุดแดง
อะไรนะนี่ดูถูกกันนี่
รู้ตัวไหมจะคือเหยื่อล่อของทาเคดะแต่ ข้าจะโจมตีคาวานากาจิมะเพื่อล่าอูเอซุกิ
อะไรนะ
ตกลงเจ้าจะถอยกลับแล้วหนีไปหรือจะสู้กับข้าที่นี่ไม่ว่าทางไหนดาเตะจะลงเอยด้วยชัยชนะเสมอ
เจ้าแน่ใจได้ยังไงว่าเจ้าเนี่ยจะชนะข้าได้ลองบอกมาสิ
มังกรตาเดียวไม่ใช่คนที่ดีแต่คุยแน่ เดี๋ยวก่อน
ข้าไม่ยอมให้เจ้าขัดขวางการทำศึกของนายข้ากับท่านเคนชินแน่ไม่มีทางหรอก
งั้นก็ดี โอจูโร่ อย่าให้ใครเข้ามาขัดขวางเรานะ
ครับผม
อันดับหนึ่งแห่งโอชูดาเตะมาซามุเนะ
ข้าจะสู้โดยไม่ถอยซานาดะยูกิมุระ
งั้นเรามาต่อสู้กันอย่างเป็นธรรม
เชิญเข้ามาได้เลย ยาเฮ้ย ยา
มันรับการโจมตีของอันดับหนึ่งได้
เฮ้ยยา
ฮ่าเจ้าใช้หอกภาษาอะไรถึงปล่อยให้ข้าโจมตีได้ง่ายขนาดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
เฮ้ยยา
เสียใจแค่เฉียดเท่านั้น
เฮ้ยยาเฮ้ยยา
ข้าดีใจที่เจ้าตัดสินใจทำศึกด้วยตนเอง
การรอคอยของท่านถือว่าคุ้มค่าแล้ว
ข้าขอขอบใจที่เจ้ากล้ามา โอ้ยโอ้ยอยู่มาจากไหนเนี่ย
ย่า เขาได้พบกับ พยัคฆ์หนุ่มแล้ว
ยูกิมุระ เจ้าได้พบศัตรูแล้วสิ บางทีในวินาทีนี้ เป็นเวลาที่พวกเราเฝ้ารอมานาน
เมื่อกวางถูกล้มลง คงถึงเวลาที่เราต้องลงมือสังหารมันได้แล้ว
อันดับหนึ่งชักดาบเล่มที่หกแล้ว
เจ้าบ้านั่นมันทำให้เขาต้องใช้มัน
หยุดก่อน เจ้าเป็นใครกันแน่ ท่านมังกรตาเดียวโปรดจงหยุดมือก่อนเถอะ ซารุโทบิซาสุเกะกลุ่มนินจาซานาดะกองทัพทาเคดะ ข้าไม่อยากแสเรื่องท่าน แต่กองทัพของอุเอซุกิ จะเข้ามาล้อมที่นี่ไว้แล้ว การโดนล้อมไปสามทางแบบนี้มันคงไม่ดีแน่แต่กองทัพสองฝ่ายกำลังบุกเข้าหากันแม้แต่ท่านก็อาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่ามาพูดกับข้าแบบนั้น เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครถึงจะตกหลุมคำพูดของนินจาฝ่ายศัตรู
ท่านมาซามุเนะข้าเองก็คิดว่าเราควรจะถอยทัพก่อน
โคจูโร่
ถึงแม้จะรับมือศึกครั้งนี้ได้แต่เราคงจะต้องเสียไพร่พลไปไม่น้อย
ฮ่า โอ้ชิวเฉียดเลยนะเนี่ย ถ้ายังขืนสู้ต่อไปแม้แต่ท่านก็อาจจะ เอ่อ หัวหน้า
ร้อนมาก
ฮะ
หัวใจข้ามันรุ่มร้อน ความทะเยอทะยาน จิตวิญญาณแห่งนักสู้ ความแข็งแกร่ง ถูกแผดเผาหมดแล้ว
ตกลงเขาเป็นคนที่เผาใจท่านเหรอ
เจ้ามังกรตาเดียว ดาเตะมาซามุเน่
ซานาดะยูกิมุระ ท่านจะจดจำชื่อนี้เอาไว้
อะไรนะ ท่านนึกไว้ก่อนแล้วว่าดาเตะจะซุ่มโจมตีอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เคนชินเองก็คิดไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาถึงได้ปักหลักกองทัพอยู่บนยอดเขานั้นเป็นเวลานาน
แล้วตกลงว่าข้ามีบทบาทเช่นไรกัน
ถ้าการคาดเดาของข้าในเรื่องดาเตะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ เจ้าก็คงจะทำภารกิจของเจ้าสำเร็จตามที่เขาหวัง แต่ข้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้เจ้าได้รับรู้ความจริงทั้งหมด
งั้นถ้าทำเช่นนี้เพื่ออะไรกันครับ
การตอบโต้ต่อสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงคือความสามารถของจอมพลถ้าเจ้าไม่กลับมางั้นก็ถือว่าข้าคาดเดาผิดไปแล้ว
ข้าเข้าใจแล้วครับนายท่านทุกสิ่ง คือการทดสอบทั้งนั้นเลย และข้าทำพลาดในครั้งนี้ ข้าไม่มีเกียรติจะพูดต่อไปแล้ว ถ้าซาสึเกะไม่โผล่ไปข้าคงจะไม่ได้กลับมาแล้วล่ะครับ
มังกรตาเดียวแห่งโอชู เขาแข็งแกร่งมากจริงไหมล่ะ
ขอรับเขาแกร่งมากนายท่าน มันช่วยปลุกเร้าวิญญาณของข้าด้วยล่ะครับ
ซารุโทบิซาสุเกะกลับมาแล้วขอรับ
ดีมาก มีข่าวสุนปูไหม
อิมากาวะกำลังคิดกระด้างกระเดือง พวกเขาตั้งใจจะโจมตีโอดะขณะบุกอิเซะ
ใช่ ข้าคาดไว้แล้วเจ้ เตรียมตัวออกศึกได้เราจะบุกโจมตีอิมากาวะให้พินาศ
ครับแต่ข้าอยากถามว่าการพักศึกของเรากับอุเอซุกิเนี่ยจากสถานการณ์เนี่ยเราจะมีข้อได้เปรียบเช่นไรครับ
ต้องขอบใจเจ้าซาสุเกะแล้วข้าต้องไปถามเขาก่อน
โอ้นายท่านสุดยอดมากเลยครับ ท่านฉลาดแหลมยิ่งนัก ครับปลื้มท่านจริงๆเลยเย้
นายท่านถ้าเป็นคนธรรมดาก็ตายแล้วไม่น่ารอด
โอ้ย โอ้ย
ข้าเองก็ต้องเฝ้าระวังดินแดนอื่นเช่นกันยูกิมุระ การเป็นผู้นำที่ดี เราต้องพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบเสมอ
นายท่านเรื่องนี้ข้าเข้าใจดีอยู่แล้วแต่ข้าตั้งใจจะรับใช้ท่านจริงๆอะและสักวันหนึ่งโลกทั้งใบต้องอยู่ในกำมือของท่านอย่างแน่นอน
เจ้าโง่ การเป็นนักรบในช่วงหน้าสิวหน้าขวานต้องมีความทะเยอทะยานที่จะคว้าอำนาจเอาไว้เมื่อมีโอกาส ยูกิมุระ แม้แต่ตัวข้าเองสักวันก็ต้องแก่เฒ่าชราไป
ไม่นะนายท่าน ชายชาตรีไม่มีวันจะแก่เฒ่าหรอกครับโดยเฉพาะนายท่านนะขอรับท่านต้องไม่แก
เย้
่
นายนายท่านขอรับ
เออโดนด้วยเหรอครับ
ข้าคือมนุษย์ธรรมดา
อ่า
อย่าได้หลอกตัวเองให้คิดเป็นอย่างอื่นเลย
โอ้โอ้
ยูกิมุระ
นายท่านขอรับ
ยูกิมุระ
นายท่านขอรับ
ยูกิมุระ
ปวดหัวอีก
นายท่านขอรับ
<laughs> เข้าตาเข้าตาว้า
อย่างนั้นอย่างนั้น
โอ้โหอุ้ยคิดได้ไง
เราไม่ได้สู้กับเทพอิจิโกะหรือพยัคฆ์แห่งไค เรามาโดยไม่ได้อะไรไปเลย
จากที่ท่านพูดมา ท่าทางท่านจะไม่ได้ผิดหวังอะไรเลยนี่
เจ้าจะมาหยุดข้าทำไมกัน เจ้ากลัวว่าข้าจะพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ
เปล่า ข้ารู้ว่าท่านมีโอกาสชนะได้แต่เจ้านินจาผู้รับใช้ทาเคดะ มันพูดความจริง
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทางใด ถ้าท่านยังขืนสู้ต่อไป ไม่คนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคน อาจจะไม่รอดชีวิต
ข้าทำให้เจ้าหนุ่มนั่นร้อนเร่า เขาต้องเย็นลง
ตกลงเราจะกลับโอชูกันพรุ่งนี้เลยไหม
ยังหรอก พวกเราไม่ได้มาที่ดินแดนมูซาชิ เพื่อจะมาชมวิวทิวทัศน์กันหรอกนะ
ถ้างั้นทันทีที่หน่วยลาดตระเวนที่ข้าส่งออกไปกลับมา เราจะเรียกประชุมสภาพวกนั้นไม่อาจทนรับแรงกดดันได้ข้าเชื่อว่าอิมากาวะคงระดมกำลังแล้ว
เจ้าก็ฉลาดดีนี่
อย่างไรก็ดีทาเคดะไม่ใช่คนโง่ เขาต้องพยายามโจมตีพวกนั้นไม่ให้ตั้งหลักได้ทันแน่นอน
ทาเคดะเพิ่งหย่าศึกกับอุอิซุกินี่
ข้าเกรงว่ากองทัพของพวกเขาไม่ทันได้ปะทะกันที่คาวานากาจิมะพวกนั้นรู้ว่าเราจะโจมตีข้าแน่ใจว่านายพลทั้งสองฝ่ายคงรอวันพรุ่งนี้
เจ้านี่ฉลาดยิ่งนะ
คงจะบันเทิงน่าดูที่จะเดินทัพบุกพยัคฆ์แห่งไคและทำลายอิมากาวะ
เจ้ามีแผนแล้วเหรอ
แต่แน่นอน เราจะเลียนแบบวิธีของทาเคดะ ถ้าต้องตั้งชื่อมันข้าขอเรียกว่าแผนนกหัวขวาน
ฟังดูแล้วน่าสนุกดีนะ ข้าเอาด้วยโคจูโร่
อะไรนะมังกรตาเดียวแห่งโอชูคิดจะบุกพวกเราที่โอดาวาระอย่างนั้นเหรอ
นายท่านโปรดตัดสินใจด้วยเถอะ
อ่า เจ้าบ้าที่ไม่รู้จักแสดงความเคารพต่อพลังแห่งตระกูลโฮโจ
ทำลายให้สิ้นซากสนุกกันเลย
ข้าไม่ยอมแน่ ไม่อยากเชื่อเลยพวกมันหันหลังให้ศัตรูโดยไม่ต่อสู้สักแอะเดียว เราทุกคนตามพวกมันไป มีอะไรงั้นเหรอยูกิมุระ
นั่นมัน กองทัพดาเตะนี่
ย่า
ย่า
ฮะ
ฮะ มาซามูเน่
ไอ้มังกรตาเดียวมันร่วมมือกับไอ้พวกทาเคดานี่เราจะไม่หันหลังกลับฆ่าพวกมันเลย
หน่วยทหารม้าของโฮโจนี่
ไอ้เจ้าดาเต้นั่น วางกับดักเรา ยูกิมุระข้าจัดการที่นี่เองพามือดีที่สุดไปตามล่าดาเตะเดี๋ยวนี้ อย่าให้มันตัดหัวอิมากาวะโยชิโมโตะได้
ข้าจะรีบไปครับนายท่านโปรดวางใจข้าเถอะ ย่า ดาเตะใช้แผนนกหูผานของนายท่าน มันคิดจะเลียนแบบแผนของนายท่านเลยใช้มันตลบหลังเรานี่นะ มันไม่มีทางหรอก เจ้ากล้ามากดาเตะมาซามูเน่แต่เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก
ข้ามังกรตาเดียวจะเป็นผู้พิชิตศีรษะของอิมากาวะเชื่อมือข้าเถอะ
たった一つの好み焦がして血が枯れ果てるまで進む。遠い空から帰る光もこの身に当たり消え散ってく。荒ぶる波動を内に抱えてく。握りしめた手のうずきは誰も知るはずなく。ぶち壊せ Break and Peace 音もなく迫る闇光を灯すため今こそぶち壊す Fate and Fear 生まれもった衝動で全てを掴み取れ今すぐただ真実を手に。
ตอนการเผชิญหน้าที่โอเกฮาซามะ พวกเราแยกทัพบุกตะลุยเลย ซานาดะยูกิมุระมาแล้ว
ข้าขอท้าทายให้พวกเจ้าติดตามดูตอนหน้า ศึกระหว่างเราจะร้อนระอุยิ่งขึ้น